สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมีนอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น vlog พิเศษละกันนะคะ ก็อ่ะเห็นของหลังรถไหมเต็มรถเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะวันที่วันที่วันที่สี่ธันวาคมนะคะ ก็เป็นวันเกิดน้องกลัฟซึ่งน้องกลัฟปีนี้ก็จัดอ่าคอนเสิร์ตอีกเหมือนเดิมแต่ว่าก็ดูทางไลฟ์นะคะ แต่ว่าน้องเปิดรับของขวัญเนาะแล้วก็มีนก็จัดกิจกรรมพิเศษกับเพื่อนๆในการดูคอนเสิร์ตของน้องกันในวันเกิดปีนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวภารกิจแรกของวันนี้คือการไปส่งเจ้าของพวกนี้กันก่อนนะคะ ก็เป็นของขวัญที่อ่าเพื่อนๆแฟนคลับของน้องนะคะ ก็มีทั้งไทยแฟน inter fan เนี่ยฝากมีมาส่งเพราะตัวมีนน่ะก็จะไปอยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะก็เดี๋ยวเราไปส่งของกันก่อนแล้วเราไปดูกันว่ากิจกรรมวันนี้ของเราทั้งวันจะเป็นยังไงบ้างบอกเลยแน่นไม่แพ้ศิลปินแน่นอนค่ะไปเลยค่ะเสื้อดำก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งของเราในวันนี้นั่นเองเพราะว่าวันนี้เรามี MeanNieTime ปาร์ตี้เย่ก็คืออันนี้ให้ดู นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านที่เราจะจัดปาร์ตี้กันคืนนี้นะ ก็อ่ะให้ดูอืมอันนี้ให้ดูแบบบ้านคร่าวๆก่อนนะคะ ก็มีชั้นบนมีชั้นบนโน่นเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้จริงๆรอบๆบ้านไม่ยังไม่ได้จัดอะไรเพราะว่าก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันนะคะนี่ก็มีแบบโต๊ะกินข้าวใดๆมีห้องครัวเล็กครัวใหญ่ครัวน้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินอะไรจะทำอะไรกันนะคะวันนี้ไปค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday น้องกา Happy birthday to you.